ดึงมานี่ดึงมานี่ดึงมานี่ ดึงมานี่ดึงมานี่รถเขา รถมันเขานะพี่มาจากไปหันเดี๋ยวรถก็ออกเขามาที่นี่มาเปิดน้อง เออเครื่องในแม่ลูกลูกลูกแม่เด้อที่นี่พี่น้อง
แต่ลูกดีสร้างลูก
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง แม่ลูกลูกแม่
แต่ว่าบ่
ห้องไว้เท่าไดเฮ้ย ห้องไว้
49จ้ะ
49พ่อใหญ่ตัวนี้แต่สองตัวแม่ก็ยังบักงามเลยนะ แม่บักตาลเลย แม่จักเดือนไอ้ลูกจักเดือนอะไรเฮ้ยนี่
เค31 เดือน
ลูก 31เดือนบกลัวเนาะ แม่ไม่เคยเข้าสนามพี่น้องโอ้เวยย้อนแหละเอ้า
บ่เคยเขาแต่ว่าฮู้อยู่แต่ว่า
พาลูก เดี๋ยวหูอยู่เนาะ
ห่วงลูกแต่ว่าหันบ่สนดอก
ห่วงลูกไม่นึง พอบูพอเว่49งัวเลี้ยงพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ โอ้ยเหี่ยวโซ่กันนะฮะเอาที่นั่งนี่ เกิดมาถึงเข้าเว้ย หัวสนามพี่น้องครับลูก31เด้อพี่น้องครับผู้ใดมักต้องการเอาไปเลี้ยง ที่สวยเลย เอา ดูหัวสนามมันสิเป็นอันนี้พี่น้องเดี๋ยวผมใช่ <laughs> ใส่งวดจนผมหูจังหวะงวดตัว อันใดมันก็เข้าก็ถอยออกก่อนนะ49มาใส่เลยมาก่อนแล้วเดี๋ยว
093ครับ
093
1983
1983
224ครับผม
224
ไห้อ๋องกุชุ่มยโสครับ
กุชุ่มยโสเอาพี่น้องเด้อ อยู่หัวสนามตัวนี้พี่น้องจากวุ่นวายตัวนี้เด้อรถกำลังเข่าเนาะ รถกำลังเข่าเลยหอยอองกุชุ่ม เฮ้ย <laughs> โอ้ย บ่ได้เป็นเรื่องเวลาหัวสนามเนาะพอเนาะรถเขารถออกแม่ เดี๋ยวไปเบิ่งโซนในก่อนที่นี่ เมื่อกี้ต้นนี้ต้นเมื่อกี้พ่อเอาอยู่พี่น้องมันงามอยู่เด้อ มาที่นี่มาเบิ่งต้นนี้ แม่ลูกลูกแม่ โอ้ ใส่นมคือใส่นมลูกตัวนี้
ไทยเลยคนหาไทยเลย
เออ
ไทยเลยแม่ก็ลูกยางไทยเลย
โอ้ มามา มามา
ลงเบอร์โทรรูปรอๆเลยพุ่น
เอ อ
แม่ลูกแท้
หอยจันเจ้าหอยจันเจ้า ของแท้อยู่ตัวนี้เนาะ
ลูกกินนมพร้อม
กำลังไข่เลยเนาะอองปองเลยเนาะ
ครับผม
ห้องเท่าไหร่ก็
34,000ครับ
34
ต่อรองได้
พ่อเอา 34ลูกประมาณ 7-8 เดือนได้บ่ ประมาณนั้นเนาะ
บ่ถึงปานนั้นดอก
บ่ถึงเนาะ
บางนั้นก็สิ
หากว่า
5 4 เดือน 5 เดือนนี่แหละบ่เกินนี้ครับ
4-5 เดือน บ่เกินนี้เนาะ
ครับผม
ห้อยจันเจ้าเด้อพี่น้องเด้อไอ้เจ้าไอ้เจ้า ห้อยจันห้อยจันเบิ่งฟังนี่ แม่บักเจ้าพี่น้องสูงเมตร40ลูกประมาณ5-6 เดือนพอสูง ผมอยู่หัวสนามพี่น้องรถเขาเราออกมันทายว่าได้เต็มที่ ดึงมาดึงมาดูดึงมาดึงมาก่อน เออรถ เอาไปยังเอาไปยังพ่อละ เอาเบิ่งแข้งขาแล้วเด้อที่นี่ สวยๆครับผมเบิ่งกันเอาพี่น้อง รายละเอียดของงัวเจ้าของโทรหาเจ้าของงัวเอา สามเท่าไหร่ก็เมื่อกี้พอเราว่าเท่าไหร่
ว่าสามหยังอยู่
สามเท่าไหร่ครับ
ว่า 34บ่
34เนาะ
ครับต่อรองได้อยู่
ต่ออีกเอาใส่เบอร์มาเร็วใส่เบอร์มา
082ครับ
082
55
55
66
66
768ครับ
768
ครับผม
ห้อยจันเจ้าเด้อพี่น้องเบิ่งเอา ต่อกันเอาพี่น้องครับงัว หัวสนามท้ายสนามญี่ปุ่นครับ หัวท่านเข่าเด้อพี่น้องรอแป๊บหนึ่งก่อน รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง งัวอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าพ่อซื้อไปเลี้ยงพี่น้องเพราะว่ามันราคามันบ่แพง
ช่องเลยครับ
ช่องโชคดีครับ โชคดี YouTube Thailand เด้อ เบิ่งในเฟซเร็วพี่
โชคดีที่
โชคดี YouTube Thailand ครับ ก็เห็นดีล่ะก็เห็นอยู่บ่ ก็เห็นบ่
คุณเสียงอยู่จักมันหลายช่อง
บอกว่าผม
เบิ่งเรื่อยอยู่ครับ
โชคดี YouTube Thailand ผมมีใส่หมวกนี่แหละสไตล์ผมนะ ไทยทั้งไปหน่อย ตอนนี้มันมีนัดใหม่อยู่วังหินเด้อ กำลังบูมเลย อยู่วังหินเด้อศรีสะเกษกำลังดังเลยตอนนี้
ทำไม
นัดเปิดสองนัดเราคนแน่นสีเลยล่ะ วังหินผมมาถามผมอย่าลืมไปเด้อโชคดี YouTube Thailand ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ไปเบิ่งเอา นะทีมงานเพิ่นก็เห็นแต่ว่าผมจำเสียงผมบ่ได้ผมจำเสียงผมได้ครับ นี่บักใจเลยทีนี้ครับอ่างๆเลย ทายงัวต้องอยู่นี่ ต้องยื่นแบบนี้พี่น้องเพราะทำไมเฮาไปทายไก่ปุ๊บ มันสิบ่เห็นรายละเอียดเอา โซนงัวงามอยู่ผมว่าท่านเขาโซน มาใกล้แห้ง ตลาดนี้มาใกล้แห้งนะพี่น้องเด้อนี่มาใกล้แห้ง ยินดีดิยินดีดิ กูนะมาพี่น้องเด้อมานี่ทุกคนเพิ่นหากันมาอาทิตย์นี่ <laughs> เอามากตัวมานี่ โอ้ยสอง หลากข้อบางส่วนมันก็สิทายเอาเลยวะ <laughs> มาแอบทายเท่าไหร่ต้นหน่อยเท่าไหร่
7,500
7,500นั่นคือเขาไปอีกประเทศนี้พี่น้องครับ ทีมงานวังหินเนาะพี่น้องมาไกลมานี่7,500เอามาตัวมานี่
เอามาสาม
เหลือตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียว
นั่นหมานที่มานี่ เดี๋ยวเบิ่งว่างามครับทีมงานวังหินเนาะมาให้ทายแล้วนะพ่อเท่าไหร่พ่อตัวนี้
แม่ลูกร้อยมาเลยจ้ะ 72
72นี่บ่
แม่ก็ท้อง 72,000ร้อง
โอ้ม่านแล้วบ่
มัน
72แม่ลูกบักไงยังลางพี่น้องครับลูก
สูง150กว่านี่แม่มัน
ลูกจัก อายุเราเท่าไหร่
แต่ว่าลูกมันใบเกิดอยู่รถ
บ่เป็นหยังลูกมันอายุเกิดเท่าไหร่จักปีล่ะจัก
บ่ปีหรอก
เอาพี่น้องครับ
บ่ปี
72แม่โค้งบักใหญ่เดี๋ยวผมไปทางพี่พ่อ ผมมาพี่ก่อนเด้อมัน72แม่ งัวเป็นงัวเฟียมใหญ่ งัวเฟียมใหญ่ หางยาวเครื่องกระดำ ใส่อยู่ ลูกนี่ใบเกิดนี่รถเราบ่ได้มาอุ้ยเฟียมบักใหญ่เวลางัวเฟียมใหญ่เวลาได้ลูกมามัน สิออกงู ดี ใส่เบอร์ผมติเหรอพ่อเบอร์โทรศัพท์พอ
063
ครับ
145 7201
อยู่บ้านไหนพอ
ยโสพ่อศักดิ์
พอสักยโสเนาะเอาพี่น้องโทรหาเราเด้อพี่น้อง เอา ผมบ่ท่านเขาข้างในได้พี่น้องเท่าไรพ่อหนานตัวนี้
ก็อยากได้22,000
22,000เอายาวพี่น้องมานี่22,000มันบ้านหรอบ่
บ่บอกว่าแยกลูก
แยกลูกเนาะ20,000ตัวนี้22,000เนาะ22,000แล้วแม่ขาวพอ
แม่ขาวหมื่นกว่าบาท15,000
อันนี้คือสิ
พอทับทองคือกัน
แยกลูกที่
แม่น
ตกตึกสีขาว15,000บ่15,000
เขาให้ต่อ13,000
ให้13,000แล้วบ่
แม่น
ใส่เบอร์มา นี่บ่
ห่วยเบอร์เขาจื้อบ่ได้เนาะห่างนะ
อ๋อบอกมาบอก
บ่จื้อบ่ได้จื้อบ่ได้
อ๋ออยู่บ้านไหน
อยู่ไกลอยู่ครับอยู่ถนนต่าง
อำเภออะไรล่ะ
เอาไหมพ่อคุณชุม
กุชุ่ม
มาป๋ามาให้
ตัวนี้พ่ออยู่พอมาแพงเนี่ย
มาให้เจ้าบาทครับ
มันโนแพงตัวนี้
เฮ้ยสุพรรณขึ้นมาตั้งหลายคนเลย โอ้โหสุพรรณขึ้นมาเพียบเลย
โอ้
สุพรรณขึ้นมาเพียบเลย
วัวกำลังเข้าตอนนี้ครับ
เออเพียบเลยมาสุพรรณ
รถกำลังออกคนหนึ่งเขาคนหนึ่งออกเอาอัดกันอยู่นี่พี่น้อง สำหรับง่วงง่ามมือนี่ผมจะเอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง
งัวโคงเบลเลอร์เบลเลอร์
เดี๋ยวแป๊บนึงไปนะ
เออ
เอาไปพ่อไปพ่อนี่
ตัวนี้เอาอยู่พี่น้องหมื่นกว่าบาทนี่นะ หมื่นกว่าหมื่นกว่า นี่ก็สวยครับแต่ของมาอยู่ ของไม่อยู่ลูกผูครับแม่มัดไว้ โอ้ไปแล้วเว้ยตัวนี้ ตัวไหนพอ ขายไปล่ะ ตัวไหนนี่ตัวนี้ อ๋อตัวเก่าตัวนี้ตายไปไหนมาตายง่วงตัวเก่าง่วงเจ้าของอยู่แถวๆนี้บ่ทันได้เขาข้างใน บ่ทันได้เขาข้างในเลยพี่น้องอ่ะพี่น้องครับ คลิปง่วงงามผมข้อแค่นี้ก่อนผมจะเข้า คลิปท้ายสนามมาที่นี่ครับผม ไปเจอผมท้ายสนามนะพี่น้องนะ